สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หน้าไหว้หลังหลอก คนเจ็ดราศีนี้ คนไม่ดี ลี้หนีหาย คลิปนี้นะคะ มาเปิดดวงคนเจ็ดราศีที่เรียกได้ว่าทำดียิ่งกว่าปิดทองหลังพระอีกค่ะ เพราะว่าทำดีไปคนก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ล่าสุดมีข่าวดีเกิดขึ้นแล้วค่ะ เทวดาเบื้องบนท่านมองเห็นความดีของพวกท่าน แล้วเปิดทางทำให้มีข่าวดีเรื่องการเงินก่อนจบปีนี้ไปนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคน6ราศีที่เรียกได้ว่ามีข่าวดีการเงินส่งท้ายปีกันไปเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือท่านที่เกิดในราศีกัน ราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ราศีที่4คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ราศีที่5คือท่านที่เกิดในราศีตุล ราศีที่6คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก และส่งท้ายกันที่ราศีที่7คือท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ เรียกได้ว่าคนทั้ง7ราศีนี้นะคะ เป็นคนจริงจังกับทุกๆเรื่อง แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เวลาตั้งใจทำอะไรก็ทุ่มกันสุดพลังค่ะ เป็นคนที่มีพลังเหลือล้นนะคะ แม้แต่วันที่ต้องล้มก็ยังลุกขึ้นยืนขึ้นมาใหม่ได้เสมอค่ะ เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ก็ผิดหวังเสียใจตลอด ทำดีแล้วคนไม่ค่อยเห็น ยิ่งกว่าปิดทองหลังพระอีกนะคะ นิสัยเป็นคนเงียบๆเหมือนกับสิงโตค่ะ เน้นทำไม่เน้นพูด หากคิดจะทำการค้าทำธุรกิจก็มักจะทำให้ใหญ่ไปเลย ไม่ชอบทำอะไรเล็กๆนะคะ พวกท่านทั้ง7ราศีต้องระวังเลยค่ะ กับพวกคนที่ตีสองหน้า หวังผลประโยชน์ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะ คนทั้ง7ราศีนี้มีเกณฑ์จะมีข่าวดีเข้ามา ปัญหาเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้วค่ะ เบื้องบนส่งคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ทางเรื่องของการงาน การค้า การเงินก็จะสำเร็จในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ สำหรับคน7ราศีนี้เรียกได้ว่าถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วไม่มีผิดพลาดแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าส่งท้ายปีดวงดีเจิดจรัสกว่าใครเพื่อนเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน7ราศีที่เรียกได้ว่าคนไม่ดีจะลี้หนีหายไป โชคดีรับเงินรับทองก่อนสิ้นปีนี้กันไปเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ